สวัสดีค่ะ จะออกมารายงานการบันทึกบัญชีรายการค้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ ให้เราไปที่เมนูหลักค่ะ เราจะเลือกเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ เลือก Workflow ค่ะ จากนั้นเราจะเลือกที่ลงรายวัน Voucher นะคะ ก็จะขึ้นหน้าบันทึกรายวันนะคะ สมุดรายวันนะคะ ที่เราจะเข้าไปมีรหัส พี ซี นะคะ คือสมุดรายวันจ่ายนะคะ ถูกต้องแล้วให้เรากดโอเคค่ะ แล้วเราก็จะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการนะคะ วันที่บัญชีของเรานะคะ คือวันที่ ยี่สิบแปด ทับศูนย์หนึ่ง ทับห้าแปด นะคะ เลขที่ Voucher จะให้เครื่อง running ให้เรานะคะ รายละเอียดของเราก็คือจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ค่ะ จากนั้นให้เราไปกดที่ เอฟ เจ็ด Link นะคะ จะอยู่ทางด้านบนนะคะ คลิกที่ เอฟ เจ็ด Link เลยนะคะ ก็จะมาที่หน้าเอกสารประกอบการลงบัญชีนะคะ เราจะทำการเพิ่มเอกสารนะคะ กด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ ก็จะขึ้นหน้าให้เลือกกลุ่มชนิดเอกสารนะคะ รายการแรกนะคะ คือการจ่ายค่าน้ำนะ ค่าน้ำนะคะ ประเภทเอกสารที่เราจะเลือกคือรหัส พี ไอ เอ็น วี พี อาร์ โอ ดี นะคะ ซึ่งเป็นใบส่งของใบกำกับภาษีสดเชื่อนะคะ ซื้อธุรกิจซื้อมา ซื้อมาขายไปนะคะ ให้เราคลิกนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้าใบส่งของใบกำกับภาษีนะคะ ประเภทเอกสารนะคะ กดจุดแล้ว Enter ค่ะ เราจะเลือกประเภทเอกสารรหัส พี อาร์ นะคะ ซึ่งเป็นใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินนะคะ บิลเงินสดนะคะ ให้เราคลิกแล้วกดเลือกนะคะ เลขที่อ้างอิงของเรานะคะ คือ หนึ่งสองแปดเจ็ด นะคะ วันที่เอกสารคือวันที่ ยี่สิบแปดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะคะ แผนกเราจะยังไม่ระบุนะคะ เจ้าหนี้นะคะ ให้เรากดจุดแล้ว Enter ค่ะ เจ้าหนี้ของเราก็คือ การประปานครหลวงนะคะ ซึ่งมีรหัส เอส ศูนย์ เจ็ด ค่ะ ให้เราคลิกแล้วกดเลือกนะคะ Enter มาที่รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่าจ่ายค่าน้ำนะคะ Enter มาที่ยอดเงินก่อนเวทนะคะ คือจำนวน สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ประเภทแวตหนึ่งนะคะ อัตราแวตคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยอดแวตคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ รวมนะคะคือ สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ได้รายการหนึ่งรายการนะคะ คือรายการของบิลจ่ายค่าน้ำนะคะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ เราจะเลือกกลุ่มชนิดของเอกสารนะคะ จะเลือกทำบิลจ่ายค่าไฟนะคะ เราจะเลือกที่กลุ่มเอกสารคือ พี ไอ เอ็น วี พี อาร์ โอ ดี นะคะ ซึ่งเป็นใบส่งของใบกำกับภาษีสดเชื่อนะคะ ให้เราคลิกนะคะ ให้เราคลิกแล้วกดเลือกค่ะ ก็จะขึ้นหน้าใบส่งของใบกำกับภาษีนะคะ ประเภทเอกสารให้เรากดจุดแล้ว Enter ค่ะ เราจะเลือกประเภทเอกสารรหัส บี อาร์ นะคะ ซึ่งเป็นใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินนะคะ ให้เราคลิกนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ เลขที่อ้างอิงของเรานะคะ คือ แปดเก้าแปดสอง ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ คือวันที่ ยี่สิบแปดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด แผนกเราจะยังไม่ระบุนะคะ เจ้าหนี้ให้เรากดจุดแล้ว Enter ค่ะ เจ้าหนี้ของเราก็คือการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ให้เราคลิกนะคะ แล้วกดเลือก เรา Enter มาที่รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ ให้พิมพ์คำว่าจ่ายค่าไฟนะคะ ที่ด้านหน้าค่ะ จากนั้นให้เรามาที่ยอดเงินก่อนเวทนะคะ จำนวนคือ สามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ประเภทหนึ่งนะคะ อัตราแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยอดแวตคือ สองร้อยสิบเจ็ด บาท รวมคือ สามพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ก็จะได้บิลเอกสารจ่ายค่าไฟขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการต่อไปค่ะ เราจะเลือกกลุ่มเอกสารเพื่อจ่ายบิลค่าโทรศัพท์นะคะ เราจะเลือกชนิดกลุ่มเอกสารคือ พี ไอ เอ็น วี ซี นะคะ เอส อี อาร์ วี ซึ่งใบส่งของใบกำกับภาษีสดนะคะ ซื้องานธุรกิจบริการนะคะ ให้เราคลิกแล้วกดเลือก ก็จะขึ้นหน้าใบส่งของใบกำกับภาษีนะคะ ประเภทเอกสารให้เรากดจุดแล้ว Enter ค่ะ เราจะเลือกรหัสประเภทเอกสาร บี ยู นะคะ ซึ่งเป็นใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินงานบริการนะคะ ให้เราคลิกแล้วกดเลือกค่ะ เลขที่อ้างอิงของเรานะคะคือ สามแปดเก้าสี่ นะคะ วันที่เอกสารคือวันที่ ยี่สิบแปดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ค่ะ แผนกเราจะยังไม่ระบุนะคะ เจ้าหนี้ของเรานะคะ ให้กดจุดเรา Enter ค่ะ เจ้าหนี้ของเราก็คือบริษัท ที โอ ที จำกัดนะคะ รหัส เอส ศูนย์ เก้า ค่ะ ให้เราคลิกแล้วกดเลือกนะคะ เรา Enter มาที่รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ ให้พิมพ์คำว่าจ่ายค่าโทรศัพท์ที่ด้านหน้าค่ะ ยอดเงินก่อนเวทนะคะคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ประเภทหนึ่งนะคะ อัตราแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดแวตคือ แปดสิบสี่ บาทนะคะ รวมคือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ก็จะได้รายการบิลจ่ายค่าโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ ก็จะมีบิลรายการเอกสาร สาม ฉบับนะคะ แต่เนื่องจากว่าการจ่ายค่าโทรศัพท์ เราจะต้องทำบิลเอกสารหักภาษีหน้าที่จ่ายด้วยนะคะ ให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มอีกรายการหนึ่งค่ะ เราจะเลือกกลุ่มชนิดเอกสารรหัส พี ที เอ เอ็กซ์ นะคะ สามห้าสาม เป็นใบภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ เราหักเขาค่ะ ให้เราคลิกนะคะ แล้วกดเลือกนะคะ ประเภทก็จะขึ้นหน้าใบภาษีหักหน้าที่จ่าย เราหักเขานะคะ ประเภทเอกสารให้เรากดจุดแล้ว Enter ค่ะ เราจะเลือกรหัสประเภทเอกสาร เอ็กซ์ แอล นะคะ ซึ่งเป็นใบภาษีหักหน้าที่จ่ายบริษัทนะคะ หักนิติบุคคลยื่นภงดห้าสามนะคะ ให้เราคลิกแล้วกดเลือกค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ คือ สามแปดเก้าสี่ ค่ะ วันที่จ่ายนะคะ คือวันที่ ยี่สิบแปดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะคะ เจ้าหนี้ของเรานะคะ ให้กดจุดแล้ว Enter ค่าบริการโทรศัพท์นะคะ เจ้าหนี้ของเราคือบริษัท ที โอ ที จำกัดนะคะ รหัสคือ เอส ศูนย์เก้า ค่ะ ให้เราคลิกแล้วกดเลือกนะคะ ให้เรา Enter มาที่เงื่อนไขการหักภาษีนะคะ ให้เลือกหนึ่งนะคะ หักหน้าที่จ่ายตามมาตราให้เราเลือกหนึ่งนะคะ เราหักตามมาตราสามเต็มนะคะ ยื่นภาษีคือเดือน ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะคะ ให้เรามาใส่ที่ตารางด้านล่างนะคะ ประเภทเงินได้นะคะ คือ คือค่าโทรศัพท์นะคะ จำนวนเงินนะคะ คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท อัตราภาษีคือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าภาษีคือ สามสิบหก บาทค่ะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ เมื่อบันทึกเอกสารประกอบการลงบัญชีทั้งสี่รายการแล้วนะคะ ให้เรากดซ้ำหน้าลิงก์นะคะ เพื่อให้เครื่องดึงข้อมูลให้เรานะคะ ให้เครื่องรวมยอดลงบัญชีจากเอกสารหน้าลิงก์ให้หรือไม่นะคะ ให้เรากด yes ค่ะ แต่เนื่องจากรายการบัญชีจะยังไม่ถูกต้องนะคะ ให้เราทำการลบรายการนะคะ โดยที่คลิกที่รายการแล้วก็กด เอฟ สี่ ลบบรรทัดนะคะ รายการแรกนะคะ ชื่อบัญชีคือค่าน้ำประปานะคะ จำนวนเงินด้านเดบิตนะคะคือ สองพันหนึ่งร้อย บาท รายการที่สองนะคะ ชื่อบัญชีนะคะคือค่าไฟฟ้าค่ะ จำนวนเงินด้านเดบิตนะคะ คือ สามพันหนึ่งร้อย บาท รายการที่สามนะคะ ชื่อบัญชีคือค่าโทรศัพท์นะคะ จำนวนเงินด้านเดบิตนะคะ คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท รายการที่สี่นะคะ ชื่อบัญชีคือภาษีซื้อนะคะ ให้เรากดจุดแล้ว Enter ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าเลือกรายการบัญชีที่ต้องการนะคะ เราจะเลือกรายการภาษีซื้อนะคะ ภาษีซื้อนะคะ ให้เราคลิกแล้วกดเลือกนะคะ จำนวนเงินด้านเดบิตคือ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ รายการที่ห้านะคะ ชื่อบัญชีให้เรากดจุดแล้ว Enter นะคะ ก็จะขึ้นหน้าเลือกรายการบัญชีที่ต้องการนะคะ เราจะเลือกที่ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะคะ ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะคะ ให้เราคลิกแล้วกดเลือกนะคะ จำนวนเงินด้านเครดิตนะคะ คือ สามสิบหก บาทค่ะ รายการที่หกนะคะ ชื่อบัญชีให้เรากดจุดแล้ว Enter ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าให้เลือกรายการบัญชีที่ต้องการนะคะ เราจะเลือกที่เงินสดนะคะ เงินสดนะคะ ให้เราคลิกเรากดเลือกค่ะ จำนวนเงินด้านเครดิตนะคะ คือ หกพันแปดร้อยสิบสอง บาทนะคะ เมื่อทำการบันทึกรายการบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกรายการนะคะ เครื่องก็จะถามว่าให้รันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ให้เรากด yes นะคะ เมื่อเราได้ทำการบันทึกรายการใดๆอีกแล้วนะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่เรากด yes นะคะ ก็จะมีรายการวันที่ ยี่สิบแปดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะคะ เป็นรายการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่เราบันทึกไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อออกค่ะ ก็จะกลับมาที่หน้าบันทึกรายวันนะคะ ให้เรากด Cancel เพื่อออกค่ะ การบันทึกรายการค้ารายการวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ